นายพรานคนหนึ่ง กำลังเข้าป่า เพื่อค้นหาสรรพสัตว์บางสิ่ง แล้ววันนี้เขาจะเจอกับตัวอะไรหรือเปล่า หรือว่าเขากำลังจะเจอกับ สิ่งปริศนา
ที่ไม่มีใครรู้
<laughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม <laughs> เกมตะลุยโลกกว้างนะฮะคือเราจะสวมบทบาทเป็น นายพรานคนหนึ่งนะครับ ถือปืนกระบอกคู่ครับ เพื่อที่จะตามหาเห็ดนะฮะ หลังจากที่เราตามหาเห็ดได้นะครับ เราก็จะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครับ <laughs> อันนี้นอกเรื่องครับไม่เกี่ยว ไปเริ่มไปดีกว่าทุกคน เฮ้ยกดตรงไหนวะ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอาละทุกคนผมจะตามหาเห็ดนะฮะวันนี้คือ mission ของผมก็คือ <laughs> มาหาเห็ดนะฮะ ไอ้ที่เห็นเดินเข้ามาเมื่อกี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า summon นะฮะ summon อย่าสนใจนะอย่าถือสาเอ้ยไปได้ป่าวะ เฮ้ย ผ่านเฉย what เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> อย่านะอย่า อุ้ยเอาคุณไม่ออกมาผมไปนะฮะ อย่า เฮ้ยอุ้ยเกมติดน่าจะติด rate นิดนึงนะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย ไม่นะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาเห็ดรอบๆข้างๆเลยนะฮะออกว่าอุ้ยเสียว โอ้ยเดี๋ยว จะมีอะไรออกมาปะวะ <laughs> ยังไม่เจอเห็ดเลยครับผมตะลุยต่อไปฮะ Congratulation ครับผมผ่านไปด่านต่อไป เฮ้ย ทางซ้ายครับมี อาจจะเป็นกระสุนนะฮะไม่รู้ว่ามีไว้หลอกผมหรือเปล่าฮะแต่ผมว่าผมจะเดินไปเก็บนะฮะ เฮ้ยรีบออกรีบออกเร็ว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 ออกเลยออกเลย โอ้ตกใจหมดเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมด ไอ้บ้า โอ้โห นอกจากผมจะไม่เจอเห็ดนะฮะผมยังเสียบางสิ่งบางอย่างไปด้วยนะครับเอา ไอ้ว่าภาพเมื่อกี้ก็จะไม่จำมันนะฮะจะเลยผ่านเลยไปครับ ไม่น่าเชื่อ โอ้โหมีกระสุนทางขวามือแล้วครับ พุ่มหญ้านี้พุ่มหญ้าน้อยคงไม่มีนะ <laughs> เกิดการระแวงขึ้นนะผมต้องวิ่งครับวิ่ง วิ่งอ้ายโคตรเยอะเลยโอ้โห ไม่ยิงไม่ทำอะไรแล้วฮะ ผมกลัวภาพบาดตาทุกคนนะฮะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อีแมงเอ้ยกระสุนหมด เฮ้ยไม่ได้ทุกคน ผมไม่ยอมไป เราจะหาเห็ดจนกว่าจะเจอนะฮะผมจะแก้มือ เดี๋ยว ทุกคนกระสุนผมมี4นัดครับผมเพิ่งเห็นทางขวาล่างนี่ฮะ4นัดไอเลขศูนย์นั่นคืออะไรยังไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะ save กระสุนแล้วกัน <laughs> จะไม่ใช้กระสุนนะฮะรอบนี้ stay safe ครับผม อุ้ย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  อ้าย แม่งเอ้ย ไม่ยอมครับ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไม่โดนไม่โดนโอ้โห บอกเลยครับไม่ได้แดกฮะ หนุนสาย stealth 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 ผมว่านะครับผมเริ่มสงสารตัวละครที่ผมเล่นแล้วฮะผมว่าผมจะเล่นไปเก็บสุดท้ายแล้วฮะ <laughs> ผมจะวิ่งผมจะไม่ยิงใครเลยนะฮะเพราะมันเป็นการทำบาปครับไม่ดีฮะเราไม่ควรจะ อะไรห้อยต่องแต่งวะเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ เฮ้ยวิ่งโอ้โหวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก เอาวะเอาวะเอาวะทุกคนเฮ้ยขวา ทางซ้ายมีของครับทางซ้ายมีของมีคนด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตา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 ย อุ้ย ที่ผมบอกว่าผมจะทำ challenge นี่พังไปแล้วฮะ ขอโทษครับ <laughs> สัญญาครับว่าผมจะไม่ยิงเขา ผมจะวิ่งครับ ถ้าไม่มีทางเลือกผมจะขออนุญาตนะโอ้ยโอ้ยมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหค่อนข้างจะ late แล้วนะฮะเกม <laughs> กลัว YouTube จะติดให้เหลืองผมนะฮะคลิป จะมีออกมาอีกไหม จะมีเห็ดไหมครับ เพราะ challenge ผมคือการหาเห็ดนะฮะ คือ <laughs> นี่ยังไม่เห็นเห็ดเลยฮะเห็นแต่อะไรเห็นแต่เห็ดเห็ดแต่เห็นฮะแต่ไม่ใช่เห็ดแบบนั้นฮะมันเป็นเห็ดที่อะไรสักอย่างที่ห้อยอยู่นะฮะ เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ โอ้โห เช็ด เฮ้ยเดี๋ยว แหมท่าสวยนะเอ้า เฮ้ยผมยังไม่ได้เดินเลยโอ้โห GG เอาเป็นว่า challenge การเก็บเห็ดของผมจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ไม่เล่นแล้วฮะผมจะยืนอยู่เฉยๆฮะ เฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษไปแล้ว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 